สวทช.ร่วมกับกรมการแพทย์และกรมทรัพย์สินทางปัญญาผนึกกำลังขับเคลื่อนและพัฒนานวัตกรรมตอบโจทย์ BCG ด้านสุขภาพและการแพทย์ ในวันนี้ณกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี กรมการแพทย์เนื่องในงานวันสถาปนากรมการแพทย์ครบรอบ 80 ปี ที่กรมการแพทย์ได้ดำเนินการทางการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนชาวไทย สมดังปณิธาน ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต นายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข นายวุฒิไกร ลีวีรพันธ์ อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา พร้อมด้วย ดร.ณรงค์ สิริเลิศวรกุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อร่วมดำเนินการวิจัยพัฒนาและต่อยอดการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริม และเสริมสร้างโอกาสในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพเทียบเท่าระดับสากล สร้างความคุ้มค่าต่อคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของประเทศ นายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ มีนโยบายสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาและขยายผล นวัตกรรมทางด้านสุขภาพและการแพทย์ สนับสนุนการพึ่งพาตน ลดความเหลื่อมล้ำในระบบสาธารณสุข และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม โดยกรมการแพทย์ กรมทรัพย์สินทางปัญญา และสวทช.ได้ตกลงร่วมกันจดบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ไว้ขึ้น เพื่อ 1. ดำเนินการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ ทดสอบเปรียบเทียบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นมากับผลิตภัณฑ์ที่ทางกรมการแพทย์มีการใช้งานในปัจจุบัน 2. ขยายผลและต่อยอดการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ เพื่อเสริมสร้างโอกาสในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพเทียบเท่าระดับสากล สร้างความคุ้มค่าต่อคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของประเทศ 3. ศึกษาความเป็นไปได้และผลักดันการนำผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นมาไปจำหน่ายเชิงพาณิชย์ 4. สนับสนุนเชิงนโยบายและทรัพยากรที่จำเป็นในการดำเนินกิจกรรมภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้ ด้านนายวุฒิไกร ลีวีรพันธ์ อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ให้ข้อมูลว่า ทรัพย์สินทางปัญญามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าของประเทศ การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในทุกกลุ่มอุตสาหกรรม รวมถึงกลุ่มอุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพ ซึ่งประเทศไทยมีความพร้อมและศักยภาพในการเติบโต กรมทรัพย์สินทางปัญญา กรมการแพทย์ และ สวทช.มีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะสนับสนุนงานวิจัย พัฒนา และสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ นำไปสู่ความคุ้มครองและใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อเพิ่มศักยภาพ อุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพของไทย ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ลดความเหลื่อมล้ำในระบบสาธารณสุข ลดการนำเข้านวัตกรรมทางการแพทย์ และสร้างมูลค่า ทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนทั้ง 3 หน่วยงาน จึงร่วมขับเคลื่อนแนวคิดดังกล่าวให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ผ่านการบูรณาการองค์ความรู้และทรัพย์สิน และทรัพยากรระหว่างหน่วยงานในหลายมิติ อาทิ การส่งเสริมการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการแพทย์ โดยนำฐานข้อมูลสิทธิบัตรมาวิเคราะห์แนวโน้มเทคโนโลยีก่อนเริ่มการวิจัย การส่งเสริมการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา โดยพิจารณาคำขอรับสิทธิบัตรแบบเร่งด่วน ให้กับนวัตกรรมทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม การให้คำปรึกษาเชิงลึกด้านทรัพย์สินทางปัญญาผ่านศูนย์ให้คำปรึกษา ด้านทรัพย์สินทางปัญญา ตลอดห่วงโซ่มูลค่าทรัพย์สินทางปัญญา รวมทั้งการทำตลาดทั้งในและต่างประเทศ นายวุฒิไกรกล่าวเพิ่มเติมว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาเชื่อมั่นว่าความร่วมมือครั้งนี้จะเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ของไทย สร้างผลงานสิทธิบัตรที่มีมูลค่า ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด พร้อมสร้างรายได้เข้าประเทศผ่านการซื้อขายสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา และสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐที่เข้มแข็ง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยทรัพย์สินทางปัญญา และเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุข ดร.ณรงค์ สิริเลิศวรกุล ผู้อำนวยการ สวทช.ให้ข้อมูลว่า สวทช.ได้ร่วมดำเนินการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมและต่อยอดการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์กับกรมการแพทย์ เพื่อเสริมสร้างโอกาสในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพเทียบเท่าระดับสากล สร้างความคุ้มครองต่อคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของประเทศ สวทช.ได้ดำเนินงานผ่านการทำงานของศูนย์แห่งชาติทั้ง 5 ศูนย์ คือ 1. ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพ มุ่งพัฒนางานด้านเทคโนโลยีชีวภาพ 2. ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ พัฒนางานด้านเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับวัสดุต่างๆ 3. ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ มุ่งพัฒนางานด้านอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ 4. ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ มุ่งพัฒนางานด้านนาโนเทคโนโลยี และ 5. ศูนย์เทคโนโลยีพลังงานแห่งชาติ มุ่งพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานของประเทศ นอกจากนี้ในด้านการแพทย์ยังมีศูนย์วิจัยเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกและเครื่องมือแพทย์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านเครื่องมือแพทย์ นวัตกรรมสุขภาพ อุปกรณ์ประมวลผลสัญญาณชีวการแพทย์ เทคโนโลยีฟื้นฟูสมรรถภาพ เทคโนโลยีที่ทุกคนเข้าถึง และเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก โดยทางอเมดมุ่งเน้นการพัฒนาเครื่องมือแพทย์ และแพลตฟอร์มเทคโนโลยีบริการด้านการวินิจฉัยการรักษาการฟื้นฟูสมรรถภาพ รวมถึงการพัฒนาอุปกรณ์และแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเพื่อป้องกัน เสริมสร้างสุขภาวะ และระบบบริการสุขภาพ และการพัฒนาอุปกรณ์และแพลตฟอร์มเทคโนโลยีสำหรับการสร้างความเสมอภาคทางสุขภาพ ผู้อำนวยการ สวทช.ให้ข้อมูลเรื่องบทบาทของ สวทช.ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือตลอดระยะเวลา 5 ปีนี้ สวทช.จะร่วมกับกรมการแพทย์ในการดำเนินการวิจัย พัฒนานวัตกรรม ด้านสุขภาพและการแพทย์ที่จำเป็น และเป็นที่ต้องการต่อระบบสาธารณสุขของประเทศ อาทิ โครงการกระดูกเทียมสำหรับผู้ป่วยมะเร็งกระดูก โครงการ 3D ปริ้นในด้านการแพทย์ และขดลวดค้ำยันหลอดเลือดหัวใจ รวมถึงเรื่องมีความสนใจร่วมกัน เช่น การสังเคราะห์โปรตีน EGF เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ เวชสำอาง และยารักษาโรค รวมถึงการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการวินิจฉัยเป็นต้น นอกจากนี้ สวทช.จะร่วมสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ทดสอบมาตรฐานที่จำเป็น การบริหารจัดการโครงการวิจัย และทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา รวมถึงการใช้กลไกบัญชี นวัตกรรมไทยเพื่อสนับสนุนให้นวัตกรรมจากการวิจัยและพัฒนาให้สามารถเข้าสู่ตลาดสร้างผลกระทบทั้งเชิงเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป นิวส์ 24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน